วันที่ 25 เมษายน 2557 ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย แถลงข่าวเปิดตัวโครงการ ART Care ภาพถ่ายเพื่อการเยียวยาผู้ป่วย เกิดจากแนวคิดของคุณสมคิด ชัยจิตวนิช ช่างภาพมืออาชีพ และกลุ่มกัลยาณมิตร ที่มีวิชาชีพทางด้านการถ่ายภาพ ใช้ภาพถ่ายเพื่อการเยียวยาจิตใจผู้ป่วย ซึ่งงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า เปรียบเทียบผู้ป่วยที่พักในห้องที่มีงานศิลปะ สามารถฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายได้ดีกว่า ผู้ป่วยที่พักในห้องที่ไม่มีงานศิลปะ โดยทดลองมา 2 โรงพยาบาลคือ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และโรงพยาบาลหัวทะเล ปัจจุบันศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย ได้พัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมเช่น การอบรมการถ่ายภาพเพื่อการเยียวยาด้านจิตใจผู้ป่วย รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ และผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV โดยมีการคัดเลือกภาพถ่ายจากช่างภาพมืออาชีพ และช่างภาพสมัครเล่นกว่า 70 ภาพ ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพประดิษฐ์พมรข่าว